เนสกาแฟโกลด์เครม่าผงกาแฟสีทองเกรดพรีเมียม ชงกาแฟได้หอมอร่อย วันนี้มาลองทำขนมดูค่ะ ผงกาแฟ 3 ช้อนตวง ละลายน้ำร้อน 1 ช้อนตวง ผสมกาแฟรอไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาผสมเนยเค็มกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ ไข่ไก่1ฟอง ตีให้เข้ากันอีกครั้ง ใส่กาแฟที่ละลายไว้ลงไปค่ะ ผสมทั้งสองส่วนนี้ให้เข้ากันนะคะ เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะที่ 70 กรัม เดี๋ยวสัดส่วนที่ใช้ทั้งหมดจะขึ้นในที่หน้าจอนะคะ ผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนค่ะ เสร็จแล้วเอาใส่ถุงบีบรอไว้นะคะ วันนี้ทำ Coffee Toast ค่ะ ใช้ขนมปัง2แผ่น ทาเนยเค็มให้ทั่วเลยนะคะ เอาขนมปังมาประกบกันค่ะ เสร็จแล้วตัดแบ่งให้เขาเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วบีบครีมกาแฟลงไปให้ทั่วเลยค่ะ เขาอบที่ไฟ 180 องศา ใช้เวลา 15-20 นาที ระหว่างรอเรามาชงกาแฟดื่มกันค่ะ ผงเนสกาแฟโกลด์เคมม่าชอบที่เขาชงกาแฟได้หอมละมุนแล้วก็กลมกล่อมมากๆ ชงเป็นอเมริกาโน่ร้อน ดื่มตอนเช้าก็ดีค่ะ หรือมาชงเป็นเมนูเย็นเติมนม แบบนี้ก็ลงตัวนะคะ Coffee Toast ก็เรียบร้อยพร้อมทานค่ะ ระหว่างที่อบได้กลิ่นหอมของกาแฟ ผสมกับเนยฉ่ำๆตรงกลางขนมปัง เอว่าคล้ายๆกับโรตีบอยเลยค่ะ Coffee Toast อร่อยๆไปลองทำทานดูนะคะ ส่วนเนสกาแฟโกลเคมมาสามารถกดซื้อได้ที่ตะกร้าใต้คลิปค่ะ